เมื่อสัปดาห์ก่อนเราพูดถึงอีกัวน่าที่คนนำไปปล่อยตอนแรกก็เลี้ยงแหละเลี้ยงด้วยความรักแต่สุดท้าย
ค่ะ อืม ค่ะ
รักนี่มันจบแล้วก็เลยเอาไปปล่อืยตามธรรมชาติมันก็กลายเป็นปัญหาเพราะไปกัดกินพืชผลการเกษตรของชาวบ้านกันเนี่ยนะครับความคืบหน้าในการแก้ปัญหาเรื่องของอีกัวน่าเขียวที่พบปัญหาการระบาดในพื้นที่ธรรมชาติณขณะนี้โดยเฉพาะบริเวณชุมชนที่ใกล้กับเขาพระยาเดินธงจังหวัดลพบุรีครับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเลยออกประกาศนะครับห้ามนำเข้าอีกัวน่าทุกชนิดมีผลครับตั้งแต่
อ ม ค่ะ
สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้วครับ โดยเนื้อหาในประกาศของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชก็ระบุด้วยครับว่าด้วยสถานการณ์ที่ปรากฏตามที่เป็นข่าวเกี่ยวกับการพบอีกัวน่าจำนวนมากที่พักอาศัยอยู่ในพื้นที่ของพื้นที่ธรรมชาติในจังหวัดลพบุรีและกัดกินพืชผลทางการเกษตรของประชาชนครับมีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วทำให้เกิดผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมและระบบนิเวศสร้างความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนในพื้นที่และอีกัวน่าที่พบเป็นชนิดพันธุ์ต่างถิ่นซึ่งไม่มีถิ่นกำเนิดในประเทศไทยขณะนี้ยังไม่ปรากฏสาเหตุที่แน่ชัดของการพบและเพื่อเป็นการป้องกันมิให้ปัญหาดังกล่าวขยายเพิ่มมากขึ้นจึงอาศัยอำนาจตามความในมาตรา ยี่สิบสาม และมาตรา หนึ่งร้อยสิบหก แห่งพระราชบัญญัติสงวนสัตว์ป่าและคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประกอบกับการประกาศของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมลงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรื่องกำหนดให้สัตว์ป่าบางชนิดเป็นสัตว์ป่าควบคุมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งออกตามความในมาตรา เก้า แห่งพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ โดยกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชจะไม่อนุญาตให้นำเข้าสัตว์ป่าตามประกาศของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมดังกล่าวเพื่อเป็นมาตรการในการควบคุมปริมาณภายในประเทศจนกว่าจะมีการประกาศเปลี่ยนแปลงดังนี้กลุ่มที่หนึ่งครับคือสัตว์ป่าที่ได้รับความคุ้มครองตามอนุสัญญาว่าด้วยการค้าระหว่างประเทศซึ่งชนิดของสัตว์ป่าและพืชป่าที่ใกล้สูญพันธุ์วงอีกัวน่าลำดับที่หกร้อยสี่สิบอีกัวน่าทุกชนิดในสกุลอีกัวน่าทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปสรุปสั้นๆนะครับที่รายงานเมื่อสักครู่ก็คือว่ากรมอุทยานเนี่ยออกประกาศห้ามนำเข้าอีกัวน่าและสัตว์ในวงเดียวกันทุกชนิดนะครับเพื่อเป็นการควบคุมประชากรที่อาจจะส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศได้ ส่วนการเปิดให้ขึ้นทะเบียนการครอบครองอีกัวน่านั้นทางระบบออนไลน์ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยฮะตัวเลขคนที่ครอบครองก็มีการรายงานนะครับว่าตัวเองครอบครองอยู่ ห้าสิบเจ็ด จังหวัดด้วยกันจำนวน สามพันสี่ร้อยสิบเก้า ตัวนะครับชลบุรีเนี่ยมากสุดเลยนะครับมีผู้ครอบครอง สิบสี่ รายจำนวนครอบครองคือ เก้าร้อยแปดสิบสอง ตัวรองลงมาคือขอนแก่นครับ เก้า รายจำนวนครอบครอง สี่ร้อยสี่สิบสาม ตัว กรุงเทพครับ สี่สิบ รายนะครับครอบครอง สองร้อยแปดสิบเอ็ด ตัว สมุทรสาคร สี่ ราย สองร้อยสิบเก้า ตัว และยโสธรนะครับมีการครอบครอง สี่ รายจำนวนที่ครอบครองคือ สองร้อย ตัว อันนี้คือการแจ้งการครอบครองผ่านระบบออนไลน์มาครับ